ปืนลูกซองคลาสสิก ปืนลูกซองโมเดิร์น ปืนลูกซองแห่งอนาคต ปืนลูกซองเฝ้าบ้านทั้ง 3 แบบ เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series9 Firearms นะครับก็ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เราอยู่กันกับปืนลูกซองแบบหลายคลิปมากนะครับ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องมีอาการคันนะครับ <laughs> อยากได้เอาไว้ใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับปืน 3 สไตล์นะครับ ที่เหมาะสำหรับการใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เอาไว้ป้องกันบ้านนะครับ หรือว่าจะเอาไปสนามยิงเป้าเฝ้าบ้านแน่นอนทำได้ดีนะครับ แต่ว่าจุดประสงค์นะครับก็คือเพื่อ เป็นการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็จะไม่ใช่ลูกซองสายกีฬานะครับ ปืนลูกซอง 3 กระบอกวันนี้นะครับ ก็จะเป็น 3 สไตล์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็นปืนที่คลาสสิกนะครับ ปืนที่ เป็นปัจจุบันนะครับ หรือปืนโมเดิร์นนะครับในสมัยนี้ แล้วก็ ปืนที่ดูเป็นอนาคต มาเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละกระบอกนะครับ เริ่มจากปืนลูกซองกระบอกแรกที่จะแนะนำนะครับ ซึ่งนั่นก็คือปืนลูกซอง pump action นะครับ ปืนตัวนี้นะครับก็คือ Winchester SxP นะครับ ก็เป็นปืนสมัยใหม่นะครับ แต่ว่าเจ้าของนะครับมีการไปตกแต่งใส่กระโจมไม้นะครับ ก็ปืน pump action นะครับ เราก็จะพูดถึงใน 3 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือ เรื่องของ reliability นะครับ หรือความน่าเชื่อถือนะครับ ก็แน่นอนอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า ปืนลูกซองปั๊มนะครับ ปฏิบัติการด้วยระบบ ปั๊มนะครับ ก็คือเรายิงเสร็จเนี่ยเราก็ปั๊มเพื่อคัดปลอกนะครับ แล้วก็ป้อนกระสุนนัดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดขัดของปืนลูกซองประเภทปั๊มเนี่ยก็จะน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ reliability เนี่ยผมให้ 3 คะแนนเต็มนะครับ เรื่องถัดมานะครับก็คือ เรื่องของการยิงนะครับ เนื่องจากว่าปืนลูกซองทรงคลาสสิกแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นกันในหนังนะครับ ไม่ว่าจะพ่อตาใช่ไหม ใช้ในการ เฝ้าลูกสาวนะครับ หรือว่าปืนที่ใครๆก็ใช้กันในหนังมากมายที่เป็น pump action แบบนี้นะครับ ส่วนมากเลยนะครับ จะมีแค่ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ลูกปัดนะครับ แล้วก็จะไม่มีศูนย์หลังนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการเล็งปืนลูกซองนะครับ ก็จะต้องมีการฝึกฝนให้ดีนะครับ ไม่งั้นเนี่ย การเล็งเนี่ยมันจะไม่เหมือนปืนสั้นที่มีศูนย์หน้าศูนย์หลัง อันนี้มีแค่ศูนย์หน้าอย่างเดียว ต้องฝึกใช้เล็งให้คล่องนะครับ ถึงจะสามารถยิงได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็จุดด้อยอีกอย่างหนึ่งของปืนลูกซองประเภทปั๊มนะครับ ก็คือแรง recoil ครับ แรง recoil ทั้งหมดในการยิงเนี่ยก็จะส่งมาที่ไหล่นะครับ ส่งมาที่พานท้าย กระแทกเข้ากับไหล่ผู้ยิงโดยตรงนะครับ ไม่มีอะไรซับเลย ยิ่งกระบอกนี้นะครับ เป็นพานท้ายไม้นะครับ ถ้าเกิดบางกระบอกเป็นพานท้ายที่เป็น synthetic เป็นโพลิเมอร์เนี่ยมันก็จะซับแรงได้บ้าง แต่ไม้ตัวนี้แน่นอน ส่งแรงมาเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการยิงเนี่ยก็จะ ด้อยลงไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนนิดนึงนะครับ ก็เพราะฉะนั้นคะแนนเรื่องของการยิงเนี่ยผมให้แค่ คะแนนเดียวนะครับ เพราะว่า 1 คือเล็งยาก 2 ก็คือมี recoil ที่สูงนะครับทำให้การยิงเนี่ยค่อนข้างจะยากกว่า แล้วก็ลำดับที่3นะครับก็คือความคล่องตัวปืนตัวนี้นะครับมีลำกล้อง 18.5 นิ้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับใช้ใน อาคารบ้านเรือนนะครับ ใช้ในที่ที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่สวนอยู่ไร่เนี่ย เพื่อนๆจะใช้ลำกล้อง 26 นิ้ว 30 นิ้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ในพื้นที่บริเวณบ้านบริเวณโรงรถอะไรแบบนี้ ลำกล้องที่ไม่ยาวจนเกินไปก็จะเหมาะสมกับการใช้งานในพื้นที่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยการใช้งานในปืนลูกซองในลำกล้อง 18.5 เนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เกะกะนะครับ แล้วก็กระสุนเนี่ยก็จะถูกบรรจุอยู่ในหลอดนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจตัวนี้บรรจุได้ 5 นัดนะครับ ก็จะเป็นจุดอ่อนนิดนึง เพราะว่าปืนลูกซองเนี่ยบรรจุกระสุนได้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องใช้ให้คุ้มค่านะครับ 5 นัดนะครับ ความคล่องตัวของลูกซอง แบบหลอดนะครับ แบบ pump action เนี่ยที่มีลำกล้อง 18.5 เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ 2 คะแนนนะครับ อ่ะ เราดูปืนที่เป็น อดีตกันไปแล้วนะครับ อ่ะปืนคลาสสิกไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นปืนอะไร ถัดมากระบอกที่ 2 นะครับ ซึ่งนั่นก็คือปืน Benelli M2 Tactical นะครับ ปืนตัวนี้ก็เป็นปืน modern ในสมัยปัจจุบันนะครับ สมัยใหม่นะครับ ที่มีการปรับปรุงมาหลายอย่างเลยนะครับ ระบบแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือระบบปฏิบัติการแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้สามารถยิง ได้ไวเท่าที่นิ้วเราเหนี่ยวไกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การยิงสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องคอยมาปั๊มนะครับ ส่วนเรื่องแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่อง reliability นะครับ ปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัตินะครับ เท่าที่ผมเคยใช้มาเนี่ยก็ไม่เคยจะติดขัดนะครับ ยิ่งตัวนี้นะครับ Benelli M2 เนี่ยก็เป็นปืนที่ เป็นซีรีส์ทางการกีฬาของทาง Benelli อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการยิงเนี่ยสามารถยิงได้ราบลื่น ไหลลื่น รวดเร็ว ไม่มีติดขัดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ความที่มันเป็นกึ่งอัตโนมัติเนี่ยผมก็เชื่อว่านะครับว่ามันไม่ได้เสถียรเท่ากับระบบปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง reliability เนี่ยผมก็จะให้ 2.5 คะแนนนะครับ ถัดมาคือเรื่องของการยิงนะครับ ก็แน่นอนปืนระบบกึ่งอัตโนมัติสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีลำกล้อง 18.5 นิ้วเท่ากันกับตัว Winchester SxP เมื่อสักครู่นะครับ ก็ จะสังเกตว่าการยิงเนี่ย 1 คือยิงต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ 2 ก็คือพอเป็นปืนที่ทำมาเป็น tactical ตามยุคสมัยนี้นะครับ ก็จะมี Pistol Grip นะครับ สามารถด้ามที่ใช้มือจับ มันก็จะสะดวกมากขึ้น ใช้ในพื้นที่จำกัดได้เหมาะสมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตามยุคตามสมัยนะครับ ก็จะมีราง Picatinny นะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับ อย่างอันนี้ก็มีการติด Red Dot นะครับของ EOTech นะครับ นอกจากนั้นแล้วด้านหน้าเนื่องจากเป็นปืนสาย Tactical เขาก็มีราง Picatinny ด้านหน้าสำหรับติดไฟฉายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ย ยิ่งถ้าใช้กับไฟฉายปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ต้องสาวกระโจม เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้มือซ้ายเนี่ยเปิดปิดไฟฉายแล้วก็มือขวาแล้วก็ควบคุมปืนนะครับ ไม่ต้องคอยปั๊มไม่ต้องคอยสาวกระโจม เพราะฉะนั้นการใช้งานคู่กับไฟฉายก็จะสามารถทำได้อย่างดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการยิงนะครับผมให้ 3 คะแนนเต็มนะครับ เพราะว่าสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วต่อเนื่อง แล้วก็ยิงได้ง่าย เพราะว่ามีตัวช่วยมีอุปกรณ์ช่วยอย่างเช่น Red Dot แล้วก็ไฟฉายนะครับ แล้วก็ หัวข้อที่ 3 นะครับก็คือความคล่องตัวแน่นอนนะครับปืนลูกซองแบบหลอดบรรจุกระสุนใต้ลำกล้องนะครับลำกล้อง 18.5 นะครับเรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างจากตัว Winchester เลยเห็นไหมครับความยาวตัวปืน ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะมี Pistol Grip ช่วยให้เราจับถือได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับก็ตัวนี้นะครับผมก็ให้คะแนนเรื่องความคล่องตัวเนี่ยอยู่ที่ 2 คะแนนเท่ากับตัวลูกซองปั๊มคลาสสิกนะครับ และก็มาถึงปืนลูกซองกระบอกที่ 3 นะครับ ที่ผมมองว่าเป็นปืนลูกซองแห่งอนาคตนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดีไซน์ของมันนั้นพิเศษไม่เหมือนใคร ปืนกระบอกนั้นก็คือปืน KELTEC KSG 15 นะครับ ปืน KELTEC นะครับโผล่ในหนังจอห์นวิกภาคแรกนะครับ ความพิเศษก็คือลำกล้อง 18.5 เท่ากับตัวอื่นนะครับ เพื่อนๆลองเทียบนะครับ Benelli M2 นะครับที่มีลำกล้อง 18.5 ความยาวทั้งกระบอกนะครับ เทียบกับปืนกระบอกนี้ เห็นไหมครับ ความยาวต่างกันชัดเจน แต่ลำกล้องยาวเท่ากัน นี่คือความเจ๋งของปืนกระบอกนี้นะครับ ที่มันทำแบบนี้ได้เพราะว่าปืนแบบนี้เขาเรียกว่าปืนระบบ bullpup นะครับ ตัวกระโหลกนะครับ ชุดลั่นไกทั้งหมดเนี่ยจะอยู่หลังชุดบริหารกลไกการยิงนะครับพูดง่ายๆก็คือมันเอากระโหลกแทนที่จะมาอยู่ข้างหน้าด้าม มันย้ายมาไว้ข้างหลัง ทำให้ลำกล้องยาวได้เท่ากับ ตัวปกตินะครับตัวนี้ก็ 18.5 เท่ากัน เห็นไหมครับ ความยาวโดยรวมต่างกันชัดเจน เห็นไหมล่ะ ปืนนี้ผมถึงบอกว่าเป็นปืนแห่งอนาคต นอกจากนั้นความพิเศษของ KELTEC KSG นะครับ นอกจากขนาดที่สั้นแล้วนะครับ ภายใต้ลำกล้องนะครับ ข้างใต้เนี่ยมีหลอดบรรจุกระสุนถึง 2 หลอด หลอดละ 7 นัด เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้บรรจุกระสุนได้ 14 บวก 1 หรือ 15 นัดตามชื่อรุ่นเลยนะครับ ข้อดีของหลอดกระสุน 2 หลอดเนี่ยเราสามารถบรรจุกระสุนที่คนละชนิดกันได้ แล้วเราก็สับ selector นะครับในการเลือกว่าเราจะใช้กระสุนจากหลอดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้โห เรียกได้ว่าอวกาศสุดๆ แค่นั้นยังไม่พอ เนื่องจากเป็นปืนในยุคอนาคต มีราง Picatinny มาให้นะครับ ทั้งด้านล่างด้านบนนะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมอย่างกระบอกนี้ก็มีการติด Red Dot ของ Holosun นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาที่ประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่อง reliability นะครับ ปืนกระบอกนี้ยังคงเป็นลูกซองปั๊มนะครับ ไม่ต่างจากปืนคลาสสิกของ Winchester ในกระบอกแรกนะครับ เพียงแต่ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยพอเป็นลูกซองปั๊มเนี่ย แรง recoil มันก็จะเหมือนกันกับตัว Winchester นะครับ พูดง่ายๆคือ ยิงปุ๊บเนี่ยแรง recoil ทั้งหมดเนี่ยมันส่งเข้ามาที่ไหล่เลย แล้วก็จะสังเกตว่า กะโหลกอยู่นี่ ไหล่เราอยู่นี่ มันใกล้กันมาก มันไม่มีอะไรซับเลย เพราะฉะนั้นปืนลูกซองปั๊มกระบอกนี้เนี่ย แรง recoil สูงมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนื่องจากกลไกที่เขาดีไซน์พิเศษแบบนี้นะครับทำให้ มีปัญหาคู่ตัวอยู่นิดหนึ่งนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเพื่อนปั๊ม ไม่แรงพอนะครับ ปั๊มเบาแค่นี้นะครับมีโอกาสที่ลูกจะไม่ฟีดนะครับ เพื่อนๆต้องปั๊มขึ้นให้สุดแล้วลงให้มิดนะครับ แบบนี้นะครับถึงจะใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ส่วนตัวผมใช้งานเองที่ยิงมาก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง ความน่าเชื่อถือเนี่ยผมให้แค่คะแนนเดียวนะครับเนื่องจากระบบกลไกพิเศษของมันเนี่ยการฟีดลูกมันเจอว่ามีปัญหาบ้างนะครับ ส่วนเรื่องถัดมาก็คือการยิงนะครับ การยิงเนี่ยเนื่องจากเป็นลูกซองปั๊ม recoil มันสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนื่องจากเป็นปืนแห่งยุคอนาคต มีอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับมีราง Picatinny สำหรับติด Red Dot นะครับทำให้การยิงง่ายขึ้นมานะครับแต่ว่าเวลาเรายิงเนี่ยเราก็ต้องยิง1นัด แล้วก็ปั๊มนะครับยิงอีก1นัดแล้วก็ปั๊มนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการยิงเนี่ยผมให้แค่2คะแนนนะครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายความคล่องตัวนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับมีความยาวโดยรวมแค่ 22 นิ้วนะครับเรียกได้ว่าสั้นมากๆการรบในอาคารการที่ใช้ในพื้นที่ที่มีจำกัดนะครับ สามารถใช้งานได้ดีกว่าตัวอื่นมากๆนะครับเนื่องจาก ขนาดที่สั้นมากๆนะครับเพื่อนๆดูให้ชัดๆอีกทีนึง ลำกล้องเท่ากัน 18.5 แต่มันสั้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้งานในพื้นที่จำกัดเนี่ยตัวนี้คืออันดับ 1 2 การบรรจุกระสุนบรรจุได้ 14 นัดเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรื่องความคล่องตัวเนี่ยไม่ต้องคอยยิงไปโหลดไปเพราะฉะนั้นความคล่องตัวผมให้ 3 คะแนนเต็มเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับปืน ลูกซองที่ใช้สำหรับเฝ้าบ้าน เพื่อนๆถูกใจกันไหมครับก็ 3 กระบอกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ผม คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับการใช้งานในลักษณะนี้มาให้ แนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ้อลืมไปทุกคนคงอยากรู้ ราคา เริ่มจากปืนตัวนี้นะครับปืนตัวนี้นะครับก็คือ Winchester SxP นะครับตัวนี้เป็นปืนใหม่นะครับสัญชาติอเมริกันแต่ว่าผลิตที่โรงงานฮุกลูของประเทศตุรกีนะครับเพราะฉะนั้นราคาตัวนี้ค่อนข้างย่อมเยานะครับอยู่ที่3 ปลายๆนะครับ ถัดมาปืนกึ่งอัตโนมัติสัญชาติอิตาลีนะครับ Benelli M2 Tactical ตัวนี้แน่นอน ปืนสัญชาติอิตาลีทำมาดีตามสไตล์นะครับ ราคาจะสูงนิดนึง ราคาอยู่ที่ประมาณ 80-90 นะครับ แล้วสุดท้ายปืนอวกาศ KELTEC KSG-15 นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ 80-90 นะครับ ก็จะมี 2 สีก็คือสีดำและก็สีเขียวแบบนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับปืน 3 กระบอก เพื่อนๆชอบแบบไหน สายคลาสสิก โมเดิร์นหรือว่า futuristic อันนี้เพื่อนๆลองไปตัดสินใจดูนะครับ ใครชอบแบบไหนอย่าลืม ทิ้งคอมเมนต์ความคิดเห็นของเพื่อนๆ ไว้ที่ด้านล่างให้ผมได้ทราบด้วยนะครับ